สวัสดีค่ะ อย่างที่เห็นในคลิปสั้นๆเมื่อกี้นะคะ แกะกล่องมาแล้วนะใน Instagram นะคะ ก็คือน้องจิ๋ว Celine ชิ้นนี้นะคะเป็น mini Triomphe นะคะ น่ารักมากนะคะ อันนี้เป็นหนังสีดำนะคะ น่ารักมาก คือสวยเก๋แบบ cute มันก็มีเรื่องราวนะคะ อยากจะเล่าให้ฟังเกี่ยวกับน้องจิ๋ว Celine ชิ้นนี้นะ แล้วก็อยากจะอธิบายให้ฟังว่าได้น้องมายังไงนะคะ น้องค่าตัวเท่าไหร่นะคะ หายากแค่ไหนนะคะ ใครอยากได้นะ ดูให้จบคลิปนี้อาจจะมีเซอร์ไพรส์นะคะ ลองดูให้จบละกัน คือที่ผ่านมานะคะ ซื้อ Celine จากเว็บไซต์ซะเยอะนะคะ เหตุผลหลักก็คือน้อง เอส เอ ประจำที่รู้จักกันที่ Celine เนี่ยน้องเขาออกจาก Celine ไปนะคะ แล้วระหว่างที่เขาเปลี่ยนอะไรเงี้ยเขา transfer เราเขาส่งต่อเราไปให้ เอส เอ คนนึง ซึ่งระหว่างนั้นนะเราก็มีของบางชิ้นที่เราสั่งไว้นะคะ น้องคนนั้นก็ไม่เคยติดต่อกลับมาเลยนะ น้องคนที่เป็น เอส เอ คนใหม่ก็เลยห่างหายกันไปนะก็เลยมามองเว็บไซต์ของ Celine ดูนะคะแล้วพบว่ามันมีของที่แบบว่าหลายๆชิ้นที่เราหาจากร้านไม่ได้อะแต่เราหาจากเว็บไซต์ได้นะคะ ก็เลยแบบซื้อของ Celine นะคะ ส่วนใหญ่จากเว็บไซต์หลายๆคนถามกันมาเยอะมากนะคะคำถามเนี่ยโดนบ่อยมากว่าโดนภาษีหรือเปล่าเวลาสั่งมา การซื้อ Celine เว็บไซต์เนี่ยนะคะ คือของเขาจะส่งมาจากไม่เป็นอิตาลีก็เป็นฝรั่งเศสหรือว่าทางยุโรปซะมากกว่าราคาเท่ากับร้านเลยนะคะ แล้วก็เป็นราคาที่รวมภาษีแล้ว เวลาได้ของไม่โดนภาษีเวลาของมาถึงเรานะคะ ข้อดีนะของการซื้อจากเว็บไซต์นะคะ ก็คือมันเป็นลักษณะค่าส่งฟรีแล้วก็ถ้าเกิดว่าเรามีปัญหานะเราอยากจะเปลี่ยนนะคะ เราสามารถจัดบริการ ดี เอช แอล นะผ่านทางเว็บของ Celine เลยนะคะ เขาก็จะส่ง ดี เอช แอล เนี่ยมารับที่ที่อยู่ที่เราให้เขาเลยนะคะ เขาก็จะเอาของกลับไป หลังจากเขาได้ของประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันก็จะได้เงินคืนนะคะ เป็นลักษณะ refund ไปเลยนะคะ สะดวกมากนะคะ ที่ผ่านมาไม่เคยมีปัญหาเลยนะ มันไม่ยุ่งยากอะ่ะ มันไม่ต้องมีความเกรงใจนะ คือเราอยากจะคืนชิ้นไหนเราก็คืน เราแค่บอกเหตุผลสั้นๆ แต่ว่าถ้าเราไม่บอกเหตุผลเราก็ติ๊ก others อะแบบเอาเหตุผลอื่นๆอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ได้มาถามอะไรนะคะ พอเขาได้ของเขาใช้ของเขาก็คืนเงินให้เรานะคะ สะดวกมากนะคะ แต่ว่าข้อเสียก็คือมันก็ต้องรอนิดนึงนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยรอประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะ จะพูดเทียบนิดนึงนะกับการซื้อในร้านนะคะ ข้อดีนะในการซื้อจากร้านเลยนะคะหลายๆอย่างโดยเฉพาะพวก ready to wear นะคะ บางทีในเว็บไซต์มันจะไม่มีหรือว่าบางอย่างที่ของในเว็บไซต์ไม่มีเนี่ยมันมีในร้านแล้วในร้านเนี่ยเราสามารถสั่งก่อนที่มันจะออกแบบ season ล่วงหน้าอะไรเงี้ยได้นะคะ ก็มีการแบบว่าจ่ายเงินมัดจำอะไรอย่างเงี้ยนะข้อดีอย่างหนึ่งก็คืออ่าเวลาเราได้ของเราอยากได้ของอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันมีของนะคะน้อง เอส เอ เนี่ยสามารถส่ง payment link ให้เราจ่ายเงินนะคะ ทางออนไลน์หลังจากนั้นเนี่ยเขาส่งของให้เราโดย courier นะคะ ถึงบ้านเลยหรือว่าถึงที่ทำงานเลยในวันนั้น มันก็จะมีข้อดีในส่วนนี้ว่ามันรวดเร็ว ที่ผ่านมาเนี่ยไม่เคย return ของกับ Celine ที่ store ที่ shop เลยนะคะ แต่ว่า อ่าเคยมีครั้งหนึ่งที่เสื้อมันผิดไซส์นะคะ มันใส่แล้วมันหลวมไปอะไรเงี้ยน้อง เอส เอ ก็พยายามหาไซส์ของเรานะคะ แล้วก็ส่ง courier เอาเสื้อไซส์นั้นอะมาให้เราที่บ้านนะคะแล้วก็ swap กับเสื้อตัวที่เรามีเนี่ยกลับไปที่ร้านนะคะ สะดวกมากในส่วนนี้เพราะว่ามันรวดเร็วทันใจ แต่ว่าไม่เคย return ของในร้านไม่ทราบว่าเป็นอย่างไรนะคะ คือที่ผ่านมากับหลุยส์วิตตองเนี่ย ถ้าเราซื้อของจากร้านเราไปคืนเนี่ย มันจะเป็นลักษณะ credit note ก็คือเราไม่ได้เงินคืน แต่เป็นลักษณะว่ามันมีเหมือนเป็น voucher เป็นเงินเราเก็บไว้ในร้านเลย แต่ว่าถ้าเกิดใครมีข้อมูลนะแชร์ข้างล่างได้นะคะ ว่าเวลาซื้อจากช็อปเนี่ยเวลาเราคืนของเนี่ยมันได้เงินหรือเปล่านะคะหรือว่าเป็น credit note นะเอาจริงๆอ่ะเคยเข้าไปในร้าน Celine แค่ครั้งหรือสองครั้งเท่านั้นเองนะคะ เพราะว่ากลัวโควิดนะคะ ที่ผ่านมาเป็นการซื้อขายนะกับน้อง เอส เอ นะคะ ผ่านการคุยกันใน WhatsApp อะไรเงี้ยมากกว่านะคะ แต่อย่างที่บอกค่ะน้อง เอส เอ ไม่อยู่แล้วนะคะ ก็เลยห่างหายไปมาซื้อจากเว็บไซต์ซะเยอะนะคะ ทีเนี้ยได้อีเมลจากอ่า Celine นะคะ เมื่อไม่นานมานี้นะคะ เป็นน้อง เอส เอ คนใหม่นะ ไม่ใช่คนที่น้องคนเก่าเราเนี่ยส่งต่อให้ด้วยนะเขาเหมือนกับมีการ monitor ใน system ของ Celine เองอะค่ะเขาอาจจะสงสัยว่าเอ้ยทำไมคนนี้ซื้อเยอะจังเลยจากเว็บไซต์ แล้วก็ไม่ซื้อจาก local shop อะไรเงี้ย local store ก็คือร้านที่มันอยู่ใกล้บ้านเรานะคะเขาก็มีการติดต่อมาแล้วก็มาแนะนำตัวนะคะ แล้วก็มาเสนอความช่วยเหลือมางั้นเถอะ แล้วก็มีการชวนไปอีเวนต์นะคะ ซึ่งเราก็ไม่ไปเวลาเรากลัวโควิดนะคะ ก็ไม่ไปนะคะ แต่ว่าเขาก็มีการแบบว่าส่งของที่น่าสนใจมาให้เราดู เราก็ไม่ซื้อเขาสักทีเราก็ยังซื้อออนไลน์อยู่นะ จนกระทั่งเขาก็แบบว่าส่งอีเมลเขียนว่าช่วยพิจารณานะในการซื้อจาก local store อะไรเงี้ยเขาพูดประมาณเนี้ยนะ เราก็เลยก็สงสัยก็มีการมอนิเตอร์การซื้อของเราแน่ๆเลยนะทางออนไลน์นะคะ ก็เลยบอกน้องเข้าไปว่าอยากได้ชิ้นนี้นะคะ เขาก็ตอบกลับมาว่า อืม มันโซเอาไปนานแล้วนะ แต่เขาบอกว่าเขาจะลองพยายามคุยไปที่ headquarter ละกันว่าสามารถสั่งได้ไหมนะคะ เพราะว่าตอนนี้มีคนจองยาวมากอะไรประมาณเนี้ย คือเขาก็มีเหตุผลของเขา ระหว่างที่รอคำตอบเราก็ได้ข่าวจากเพื่อนนะคะ ว่าเขาซื้อของจาก personal shopper นะคะ คนหนึ่งหรือว่าบริษัทหนึ่งนะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยเราได้ยินเกี่ยวกับเรื่อง personal shopper คนนี้นานมากแต่เราไม่กล้าที่จะติดต่อนะคะ เพราะว่า ลูกค้าส่วนใหญ่ของเขาเนี่ยจะเป็นกลุ่มไฮโซอะกลุ่มแบบเซเลบริตี้อะไรเงี้ยพวกที่เป็นดาราฮอลลีวูดนะคะ คนรวยๆคนดังฮอลลีวูดอะไรประมาณเนี้ยนะคะ เราก็กลัวว่าเอ๊ะ fee มันจะแพงหรือเปล่าก็เลยไม่เคยติดต่อเขา ปรากฏว่าเพื่อนได้เสื้อยีนมี hood อะจากร้านเนี่ยเขาบอกว่าราคาตั้งต้นอะมันถูกกว่าซื้อจากออสเตรเลียเว็บไซต์ด้วยซ้ำแต่ว่าพอบวก fee อะไรมันก็จะแพงขึ้นมานิดนึงนะคะ เราก็เลยโอ้งั้นทำไมเราไม่ลองถามไปนะคะ เราก็เลยลองถามเกี่ยวกับน้อง Mini Triomphe เนี่ยเขาให้ราคามาดีมากนะคะ ความจริงแล้วนะ ได้จาก personal shopper เนี่ยนะ มาสองชิ้นนะคะ เดี๋ยวแกะให้ดูเลยละกันนะ เสริมคลิปให้ดูนะคะ ได้มาอีกกล่องนึงนะคะ ก็มาจากอ่า Gap Waller เหมือนกันนะ แล้วก็เขาส่งชิ้นนี้มาด้วยนะคะ ในกล่องที่ได้มานะคะ แล้วก็อู้ตายละปกติเวลาสั่งออนไลน์จาก Celine เองก็ไม่มีของชิ้นแบบเนี้ยนะคะ ก็คือรู้แหละว่าเป็นน้ำหอมนะคะ ซึ่งถ้าเกิดเราซื้อจากร้านเนี่ยบางทีน้อง เอส เอ ก็จะให้นะคะ แต่ว่าซื้อออนไลน์เนี่ยจะไม่มีหอมได้มาสองกลิ่นนะคะ มาดูอันนี้ดีกว่า หายากมากนะคะยังไงจะมาพูดเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของการสั่งจากแก๊ปวอลเลอร์นะเป็นอะไรที่ดีเกินคาดแล้วก็ราคาไม่แรงมากนะคะมาแกะกันว่าเป็นอะไรนะคะ อืม อู้ Celine เต้นเต้นอะไรเอ่ยมาดูกันความจริงรู้แหละว่าเป็นอะไรนะคะ อู้ น่ารักไหม เป็นน้อง mini Triomphe นะคะอีกชิ้นหนึ่งซึ่งเมื่อกี้เป็นสีดำใช่ไหมเป็นหนังแล้วก็นี้เป็นตัว canvas นะคะ monogram ชิ้นเนี้ยหายากมาก ถามหลายร้านนะคะกว่าที่จะมาลงเอยร้านนี้เป็นราคาที่เราพอใจนะคะมาแบบยังซีลอยู่เลยอะแล้วก็ข้างในก็คือแบบ เป็นห่อมาเลยอะค่ะคือเหมือนกับส่งมาจากร้านเซลีนเลยนะคะ นะคะเดี๋ยวมาดูกันนะมาประกอบร่างน้องเขาก่อนนะคะก็คือเป็นลักษณะแบบนี้นะคะน่ารักมากเหมือนน้องดำแหละนะแต่ว่าก็เป็น canvas นะคะเขาก็จะมาซีลแบบนี้นะคะเดี๋ยวแกะออกเนาะข้างในจะเป็นแบบนี้นะคะเป็น Celine ปารีสนะคะแล้วก็เป็น Made in Italy มี flap pocket หนึ่งอันนะคะแล้วก็ฝั่งนี้นะเป็นหนังหมดเลยแล้วก็ที่เหลือเป็นผ้านะคะข้างใน น่ารักมากเลยอ่ะคือชอบแบบ canvas ของ Celine มากนะคะเขาจะมากับสายนะซึ่งสายเป็นสายหนังนะคะอันนี้คือห่อมาเหมือนของใหม่จากร้านเลยนะเอาจริงจากร้านบางทีไม่ได้พวกนี้ด้วยซ้ำดึงออกมาแล้วกัน เขาก็จะเป็นสายแบบนี้นะคะเราต้องมีการประกอบร่างน้องเขานะคะโดยการที่ใส่สายนี้เข้าไปนะคะจะแปะกันพอดีอย่างเงี้ยในส่วนตรงนี้นะคะ มีอยู่ด้วยกันห้าหมุดด้วยกันนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ารู้สึกจะห่างกันประมาณแต่ละจุดเนี่ยก็เกือบสักสองนิ้วมั้งอันนี้เป็นหมุดที่หมุดกลางนะคะ ลองแบบหมุดกลางก่อนละกันนะคะวิธีใส่เข้าไปในนี้นะคะก็คือ อ่าเอาสายเนี่ยนะใส่เข้าไปแบบนี้นะคะ โอเคนะแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งอันนี้คือเอาให้มันแน่นะว่ามันถูกนะคะคือสีดำเขาส่งมาเนี่ยมันไม่ถูกเขาปิดตรงเนี้ยแล้วด้านหนึ่งมันกลายเป็นเหมือนกับหมุนมันไม่ต่อกันต้องแกะออกแล้วก็ประกอบร่างกันใหม่นะคะ โอเคมันจะแน่นนิดหนึ่งนะเป็นส่วนของน้องกระดุมนะคะ แบบนี้นะแล้วเสร็จแล้วก็ปิดกระดุมน้องแบบนี้นะคะ นี่นะเขาสามารถเปลี่ยนสายได้นะถ้าเรามีสายอื่นนะคะจะเป็นสายสีดำนะคะอาจจะเป็นอ่าสายโซ่ทองอะไรเงี้ยนะคะก็น่ารักมากเลยนะคะ มามาแกะกัน ดึงออกนะหนึ่งอัน สองอันนะคะเป็นอย่างนี้นะโอเคเลยนะคะส่วนตัวแล้วเนี่ยไม่ไม่เคยมีเซลีนที่เป็นอะไหล่ทองใหญ่ๆนะคะเพิ่งจะมีน้องสองชิ้นเนี่ยแหละ แต่รู้สึกว่าเวลาเข้ามาเขาไม่ใส่กิ้งนะเขาเป็นลักษณะเหมือนวินเทจหน่อยๆอยู่แล้วอะค่ะ มันเหมือนจะมีแบบทำให้มันดูวินเทจอยู่แล้วหน่อยหนึ่งนะคะแต่ก็มีความใสแต่ว่าไม่ได้แบบเรียบ เหมือนของ Chanel เลยนะคะ เดี๋ยวแกะละกันนะคะ ประกอบร่างน้องเสร็จแล้ว ค่าตัวน้องเล่าให้ฟังแล้วกันนะคะ ตอนที่ถามไปนะก็บอกเขาว่าอยากได้ไม่ใบใดใบหนึ่งนะคะ แต่ถ้าเกิดได้สองใบก็ดี เขาก็ตอบกลับมาตอนแรกเลยว่าเขาได้น้องแทนชิ้นนี้ ราคาในร้านใช่ไหมหนึ่งสี่ห้าศูนย์นะคะ ได้มานะคะหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเหรียญออสเตรเลียนดอลลาร์นะคะ ร้านอื่นที่เคยหาทั้งสองชิ้นนะคะ ราคาใกล้เคียงกันอยู่ที่ประมาณ สองพัน ถึง สองพันสองร้อย เหรียญออสเตรเลียนดอลลาร์นะคะ เลยรู้สึกว่า โอ้โห ตอนแรกได้มาเนี่ยราคาพันหกห้าสิบถูกมากสำหรับน้องชิ้นนี้เทียบกับร้านอื่นนะคะ แล้วก็มีการรอนิดนึงเขาบอกว่ามันเหมือนมีปัญหา internal problem ใน Celine เองนะคะ ก็เลยมาช้านิดนึงน้องชิ้นนี้ได้น้องสีดำมาก่อนชิ้นนี้ด้วยซ้ำนะคะ แต่ความจริงจ่ายเงินชิ้นนี้มาก่อน พอได้ชิ้นนี้นะจ่ายเงินกันเรียบร้อยก็บอกเขาว่าถ้ามีอีกชิ้นหนึ่งอยากได้ด้วยนะ คือระหว่างนั้นนะเราไม่แน่ใจไงว่า Celine ที่ช็อปที่เนี่ยจะได้ให้เราจริง ๆ หรือเปล่านะคะ หลังจากนั้นนะประมาณ สี่วันห้าวันหรืออาทิตย์หนึ่งแหละ เขาติดต่อกลับมาเขาหาให้ได้นะคะ แล้วราคานะคะ ค่าตัวน้องนะคะ ในช็อป Celine เองนะคะ ชิ้นนี้อยู่ที่ พันหกร้อย เหรียญออสเตรเลียนดอลลาร์นะคะ ได้มา พันเก้าร้อย เหรียญนะคะ ซึ่งอย่างที่บอกไงร้านอื่นเขาอยู่ที่ประมาณ สองพัน ถึง สองพันสองร้อย ร้านเนี้ยถือว่าถูกมากแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมัน เซอร์ไพรส์อะเราแบบเฮ้ยประหลาดใจว่าความจริงเขาชาร์จไม่ได้เยอะนะคะ ถ้าเทียบกับแบบชื่อเสียงของเขาหรือว่า reputation ของเขาว่าส่วนใหญ่แล้วก็คือเขาหาของให้แบบกลุ่มไฮโซ กลุ่มที่เป็นดารากลุ่มที่เป็นเซเลบริตี้อะไรเงี้ยนะคะ ราคาเขาสมเหตุสมผลนะคลิปนี้นะ ไม่ได้รับการจ่ายเงินสปอนเซอร์แต่อย่างใดนะนี่พูดให้ฟังเฉยๆนะคะ ถ้าเกิดตามกันมาจะทราบนะคะ Siradong ไม่ชอบสปอนเซอร์โพสเท่าไหร่นะคะ มันเป็นประสบการณ์ที่ดีนะในการได้มาแล้วก็ราคาไม่แรงมากนะคะ gapwaller dot com นะคะ ลองไปเช็คดูได้ ปรากฏว่าตอนที่จ่ายเงินร้านนี้ไปแล้วแค่ สอง วันเองอะน้อง เอส เอ Celine อะซึ่งติดต่อไปนานมากแล้ว ติดต่อกลับมาว่าซิล่าฉันติดต่อไปที่ Head Office แล้วเขาอนุญาตให้เธอสั่ง คือแบบ คิดตอนนั้นก็คิดนะ เอาไม่เอาดี เอาไม่เอาดีนะ แต่ว่ามันเป็นราคาช็อปใช่ไหมแล้วเราก็ไม่อยากจะแบบเสียความสัมพันธ์กับน้อง เอส เอ คนนี้ว่างั้นเถอะนะคะเขาอุตส่าห์พยายามหาให้เราอะไรเงี้ย ก็เลย ตัดสินใจนะคะ บอกน้อง เอส เอ ว่าโอเคนะคะ เขาก็ส่ง payment link มานะคะ เราก็จ่ายเงินไปนะคะ ทุกวันนี้ยังไม่ได้ของเลยนะคะ ยังรอของอยู่ แล้วเนื่องจากว่าน้อง เอส เอ หาของที่นี่ให้ได้ใช่ไหมก็รู้สึกเกรงใจน้องนะ เห็นไหมเนี่ยมันเป็นการ เกรงใจ เอส เอ อย่างที่บอกไง ถึงเลย prefer นะที่จะซื้อของออนไลน์มากกว่าจาก เอส เอ นะคะ เพราะว่าพอเราซื้อจาก เอส เอ มันเกิดความเกรงใจอะ่ะ ก็เลยแบบเนี่ยได้ชิ้นนี้มา เป็นน้องอ่า Celine T-shirt แบบ oversize นะคะ ที่เล่าให้ฟังในคลิปก่อนนะนะคะ การซื้อของช่วยน้อง เอส เอ เพราะรู้สึกเกรงใจเขาที่เขาหาชิ้นนี้ให้ได้นะ แต่ทุกวันนี้ยังมาไม่ถึงเลย <laughs> สำหรับชิ้นนี้นะคะ เสริมนิดนึงค่ะ เมื่อกี้ลืมพูดไปความจริงแล้วนะ จุดเริ่มเลยอะก่อนที่จะได้ สอง ชิ้นนี้คือเห็นของชาแนลแล้วแบบอยากได้มาก เดี๋ยวเอารูปให้ดูนะคะ ในเว็บไซต์อะราคาน่าจะประมาณ สองพันแปดร้อยแปดสิบ น่าประมาณเนี้ยออสเตรเลียนดอลลาร์นะแต่รู้อยู่แล้วแหละว่าเราไม่สามารถหาได้จากช็อปชาแนลนะคะ หรือถ้าเกิดว่าหาได้มันก็เหมือนต้องไปง้อ เอส เอ อะต้องซื้อของอย่างอื่นอีกอะสุดท้ายเสียเงินมากกว่า สองพันแปดร้อย นะคะ ถ้าเราอยากจะซื้อจาก personal shopper เนี่ยราคาเกิน สามพัน เหรียญนะ ส่วนตัวแล้วเนี่ยรู้สึกว่ากระเป๋าจิ๋วเล็กๆอย่างเงี้ยสามพัน up เนี่ยมัน มันแพงอะแล้วก็ที่ผ่านมาก็รู้นะว่ามันเป็นลักษณะเทรนอะมันไม่ค่อยได้ใช้จริงส่วนตัวแล้วก็เลยคิดว่าถ้าราคาขนาดนั้นนะไม่เอาดีกว่านะคะถึงจะชอบชาแนลไอ้ส่วนที่มันเป็นน้องทรงแบบนี้นะมากแค่ไหนนะแต่คิดว่ามันแพงไปนะคะก็เลยตัดใจแล้วบังเอิญเนี่ยมาเจอน้องเซลีนนี่แหละมันน่ารักมากเลยอะแล้วก็น้องลิซ่าถือด้วยนะคะสำหรับชิ้นนี้ค่อนข้าง happy นะกับน้องจิ๋วเซลีนนะคะถามว่าใส่อะไรได้ไหมนะ <laughs> ไม่นะ อาจจะใส่พอเดินน้องลีโอได้อะของน้องลีโอนะคะพวก poop bag นะคะพวก treat น้องลีโอนะคะคือทุกทีอะตัวเองจะมีน้องเคลใช่ไหมของหลุยส์วิตตองอะแล้วก็มีน้องที่เป็นกุญแจนะคะคือมันยาวกว่าแล้วมันใส่ไม่ได้นะคะลองไปแล้วมันใส่ไม่ได้นะคะแต่ว่าถ้าเกิดเราแยกออกมาเฉพาะพวงกุญแจเราใช้ได้นะคะอันนี้ใส่ของให้ดูนะคะอัดแน่นให้ดูนะคะว่าใส่อะไรได้บ้างนะคะอย่างที่เห็นนะ มันจะเห็นขึ้นมานิดนึงตรงนี้นะคะแต่ว่าปิดได้อยู่นะเขาก็ไม่ได้ดูบวมแต่อย่างใดนะคะ เปิดออกมานะคะแน่นพอดีนะคะ lip glow lip scrub นะคะของ Dior ซึ่งความจริงเขาจะอ้วนนิดนึงมีตัวลิปบาล์มนะคะมีตัวแอลกอฮอล์แบบ card card holder แบบนี้นะคะซึ่งของหลุยส์วิตตองใส่ได้นะคะเห็นบางคนแชร์ว่าของ Chanel ใส่ไม่ได้แต่ของหลุยส์วิตตองใส่ได้นะคะแล้วก็อีกชิ้นหนึ่งก็คือเป็นพวงกุญแจนะคะแต่ว่าแยกออกมา อันนี้คือของที่ใส่ทั้งหมดมันก็ค่อนข้างน้อยนะมินิมอลมากๆนะคะคือหนังเขาเนี่ยถึงจะเป็นหนังเรียบๆนะคะแต่ว่าดูเป็นลักษณะมีความหนานะ ดูไม่บอบบางนะคะน่าใช้ทีเดียวนะพอเปิดออกมานะคะ โล่งๆนะคะข้างหลังจะมี flap pocket อันนึงเป็น made in Italy นะคะแล้วก็ข้างในเขาจะเป็นหนังล้วนนะคะน้อง canvas ชิ้นเมื่อกี้นะคะเป็นอ่าหนังเฉพาะข้างหลังแล้วก็ข้างหน้าเป็นลักษณะผ้านะคะอันนี้คือความแตกต่าง ดูสวยหรูนะคะสำหรับน้องสีดำให้เลือกชิ้นใดชิ้นหนึ่งเนี่ยเลือกยากนะเอาจริงเก็บทั้งสองใบนะคะคุณคุณคิดว่าถ้าเลือกได้ชิ้นหนึ่งจะเลือกชิ้นไหนคะสีดำหรือว่าเป็น canvas สีน้ำตาลของ monogram ของ Celine นะคะ ลองคอมเมนต์ข้างล่างดูนะคุณกูลให้เลือกชิ้นใดชิ้นหนึ่งนะคะชิ้นไหนดีนะคะก็เปรียบเทียบให้ดูนะคะชิ้นน้องที่เป็น canvas สีน้ำตาลเนี่ยเขาเป็นรูตรงกลางนะคะก็คือรูที่สาม ส่วนชิ้นนี้นะคะเป็นรูอ่ายังไม่ยาวสุดนะเป็นหนึ่งรูขึ้นมาคือรูที่สี่นะคะเพราะว่าเวลาเราแบบ fasten แล้วเนี่ยมันจะเป็นลักษณะขนาดนี้นะคะคือสายเขาจะไม่ดูยาวออกมานะคะเหมือนกับน้อง canvas นะคะส่วนตัวแรกคิดว่าระดับเนี้ยกำลังโอเค ถือเทียบให้ดูนะคะนี่คือความยาวนะคือมันก็ถือได้ทั้งหมดแหละนะคะ น่ารักดีนะคะส่วนตัวแล้วเนี่ยคิดว่าน้องกระเป๋าแนวนี้ถือสะพายข้างอาจจะดูแบบ เล็กไปนิดนึงนะคะคือความยาวทั้งสองแบบก็โอเคนะคะแบบ cross body นะคะอันนี้คือแบบลักษณะน้องที่เป็นรูก่อนสุดท้ายนะคะส่วนตัวแล้วเนี่ยชอบไซส์ขนาดนี้นะคะแต่ว่าน้อง canvas นะเวลาเขาใส่ออกมาเขาก็ดูโอเคนะคะ เขาก็ดูเป็นลักษณะขนาดนี้นะคะความยาวนะคะคือมันก็โอเคทั้งคู่นะคะ แล้วแต่ความสูงนะคะบอกทุกคลิปว่าตัวเองสูงหนึ่งร้อยหกสิบสามเซนนะคะ แยกให้ดูดีๆนะคะ น้อง canvas ก็ขนาดนี้นะคะ ก็คือได้ทั้งสองไซส์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูตรงกลางหรือว่าเป็นรูก่อนสุดท้ายนะคะ หรือว่าจะยาวไปเลยก็ใส่ได้นะคะ ลองเปลี่ยนสายน้องเล่นๆดูนะคะ เป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวลองถือให้ดูนะคะ เขาก็ดูโอเคนะ น่ารักดีนะคะอันนี้คือเปลี่ยนเป็นสายสีดำนะคะ เดี๋ยวลอง มันก็โอเคนะ มันก็ไม่ได้ตลกนะ คือเขาก็ไม่ดูแบบชัดมากนะคะ มันก็ subtle change นะ นี่ก็จะดูแบบมีลูกเล่นขึ้นมานิดนึงนะคะ เป็นสีๆแบบนี้นะคะ คือก็ไม่ได้เห็นชัดมากนะคะ แต่ก็คิดว่าน่ารักดีนะ ถ้าเกิดเราอยากจะลองเปลี่ยนสายเขาดูนะคะ อาจจะเป็นสายของยี่ห้อไหนก็ได้นะ ที่มามันเป็นสีดำ หรือว่าเป็นสีน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เปลี่ยนดูก็น่ารักดีนะ เราก็เคยเห็นหลายคนเขาแชร์กันนะคะ ว่าเป็นสายโซ่ทองนะคะ อาจจะสวยเหมือนกันเดี๋ยวลองดูนะคะนี่โซ่ทองนะคะ แต่ว่าหาแบบยาวกว่านี้ไม่เจอนะคะ ก็เห็นพอเป็นไอเดียนะ แต่ว่าตัวนี้เขาใส่ข้างในเนี่ยไม่ได้นะคะ เป็นห้อยแบบนี้ เพราะว่าลองสอดดูแล้วมันไม่ผ่านนะคะ มันติดนิดนึงนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรามีสร้อยทอง เล็กกว่านี้อะไรเงี้ย สายโซ่อาจจะใส่สวยกว่านี้นะคะ น่ารักดีนะทำให้กระเป๋าดูหรูขึ้นนะคะ แต่ว่าอันนี้คือตัวเองหายาวกว่านี้ไม่ได้นะ อันนี้คือให้ดูคร่าวๆนะคะ เป็นแนว อันนี้เป็นน้องแคนวาสนะคะ สีดำยิ่งจะดูหรูกว่าเดิมด้วยซ้ำนะคะ เพราะว่ามันดำทองนะ มันสวยนะคะ น่ารักมากเลย น้องน่ารัก เออเป็นไอเดียที่ดีนะคะ เดี๋ยวต้องหาแบบสายยาวๆ หาไม่เจอตอนนี้นะคะ เห็นไหมแบบ เอ้ย น่ารักมากเลยอะนะคะ ไม่เน้นใช้งานนะคะ อย่างที่บอกนะ เน้นการถือเก๋ๆนะคะ ข้อดีของเขาคือเขามีความน่ารักมากนะ ถึงมากที่สุดนะคะ ทั้งสองชิ้นเนี่ยนะคะ ถือได้กับเสื้อผ้าหลายแบบนะคะ ที่เป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งของเขานะคะ ข้อดีข้อที่สามของเขานะ คิดว่าราคาเขาไม่แรงมากนะคะสำหรับกระเป๋าจิ๋วลักษณะขนาดนี้นะคะ ข้อเสียนะคะ มีเยอะแยะมากมายนะคะ ใส่อะไรไม่ได้นะ <laughs> ใส่อะไรมากไม่ได้เลยนะคะ ขนาดตัวเองเป็นคนถือของน้อยมากนะ เขาไม่สามารถใส่ของที่เราถือปัจจุบันได้นะคะ ข้อเสียข้อที่สองนะคะ คิดว่าเขาหายากมากนะคะ แล้วก็ราคา resale ก็ค่อนข้างแรงนิดนึง แล้วก็มาถึงนะ ที่เล่าให้ฟังว่าฟังให้จบนะ ถ้าคุณคุณอยากได้ชิ้นนี้นะคะ อย่างที่บอกนะคะว่าได้ชิ้นนี้มาแล้วนะคะ แล้วก็ถ้าได้ของจากช็อปนะคะ คิดว่าจะปล่อยชิ้นนั้นไปนะคะ ซึ่งเป็นของใหม่จากช็อป Celine เองนะคะ ถ้าได้นะ ตอนนี้ยังไม่ได้เลยนะคะ จ่ายเงินไปแล้วนะคะ แต่ว่าอยากจะปล่อยในราคาของที่ได้จากอ่าแก๊ปวอลเลอร์นะคะ ชิ้นนี้นะคะ พันเก้าร้อย เหรียญออสเตรเลียนดอลลาร์นะคะ น่าอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่น ปลายๆนะคะ ถึง ห้าหมื่น นะคะ ไม่น่าจะเกิน ห้าหมื่น อาจจะรวมค่าส่งอีกนิดนึงนะคะ แล้วแต่ละกันนะคะ ถ้าคุณคนไหนสนใจน้องชิ้นนี้นะคะ สามารถ direct message มาได้เลยนะคะ ใน ไอ จี ของ Siradong นะคะ
ได้มาก่อน Easter Break เลยนะคะ ใหม่เอี่ยมแกะกล่องจากร้านมาแบบนี้เลย เปิดข้างในนะคะ เขาจะมีตัวบุหุ้มสายของน้องกระเป๋าจิ๋วด้วยนะคะ ก็ไม่แกะออกนะจะให้ไปอย่างนี้เลย ถ้าคุณคนไหนสนใจนะคะ ติดต่อมาใน direct message ทาง Instagram เลยนะคะ อาจจะไม่รับส่งคืนนะคะ no refund แต่ว่าจะให้ copy ของใบเสร็จไปด้วยนะคะ จากร้านเลยทีเดียวค่ะ
โอเค ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมคลิปกันมานะคะ ก็หวังว่าจะให้ความเพลิดเพลินได้บ้างนะสำหรับน้องจิ๋วสองชิ้นนี้นะคะ และยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ